มาตั้งแต่เด็กๆดูมาดูตั้งแต่เด็กๆ
อืม เอาคลายลิ้นก่อน
แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบเออเขาเขาถามคำถามฉลาดดี
อ่า
แล้วก็แบบวันหนึ่งมีโอกาสได้แบบเออได้มาจอยกันเนาะ
อ่าใช่
แล้วก็อย่างที่พี่ปอยบอกไว้ว่าแบบพี่แจ็คเขาทำไม่ดีพวกพวกเราก็เลยได้แบบ
ครับ อ่า
เพราะว่าเห็นพี่วูดดี้บอกว่าเขาไม่ได้สัมภาษณ์คนไทยมานานมากแล้ว
อืมอืมอืม
พวกเราก็แบบดีใจมากที่เราได้เป็นแบบโอ้โหคนไทยแล้วพี่วูดดี้สัมภาษณ์
อืมใช่
เออ
ใช่เพราะว่าจริงๆเพิ่งเปิดขายบัตรไปวันวันนี้
เฮ้ยเมื่อวาน
วันเมื่อวาน
เมื่อวาน
วันนี้วันนี้
วันนี้สิ
อ๋อวันนี้เหรอเออวันนี้ไอโป
วันนี้ตอนเก้าสิบโมงครึ่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิด
โอเค
ก็ นั่นแหละครับตื่นเต้นมากถ้าใครมีโอกาสได้มาก็เดี๋ยวเจอกัน
อืม ช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราแบบว่าเสร็จออกจากกองถ่าย
ถ่ายหนังเสร็จแล้วช่วงพฤษภา
สดสดร้อนๆใช่
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะบอกว่าเมื่อกี้เรียกว่าแจ็คบ้างหวังบ้าง ก็แค่จะบอกว่ามันจะเป็นการ
พี่หวังพี่แจ๊ค
talk แบบ
ครับ
หลังจากที่เราถ่ายหนังเสร็จ
เออ
ครั้งแรก
อืม
แล้วเรามีเรื่องจะเล่ามากเลยแล้วแบบเราว่าพี่วูดดี้เป็นคนหนึ่งที่แบบถามคำถามเก่งแล้วเขาก็
อ่าใช่
เขาก็อินอ่ะเขาอินเขา
อืม
เขาทำการบ้านเยอะมากสำหรับพวกเราเนาะก็ฝากด้วยนะครับลองไปดูเมื่อกี้พูดถึง
ครับ
พี่หวังเนาะเดี๋ยวเรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับกับ คุณสิ้นหวังขอเสียงปรบมือให้คุณสิ้นหวังครับ มากันเนี่ยเสียเวลาโขกหน้าอยู่นาน
เออ
สวัสดีค่ะอุ้ยดีว่ะ
โอ้โห เฮ้ยหน้าดีโอ้โหฉ่ำฉ่ำอันนี้เรียกว่าฉ่ำฉ่
อุ้ย นี่ไม่แอปเหรอ เอาเหรอโอ้ยทำไมตัวฉัน
แล้วก็ช่
ำใช
ใหญ่อ่ะ
ำอ่าไม่ไม่เดี๋ยวขยับให้ขยับ
่ แต่จะบอกให้ว่าพี่มอสเนี่ยนะครับแต่งหน้านานหน่อยเพราะว่าหน้าพี่มอสอาจจะเริ่มจากบริเวณนี้ก่อนนะครับก็คือการ
สูงสูงไปสูงไป
ไฮไลท์อ๋อไม่ได้เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
แล้วแล้วก็บล็อกบล็อกตานะครับที่บล็อกตาอยู่แน่ใจว่าบล็อกให้เห็น
ไม่ใช่เมื่อกี้นี้ที่ชาร์จไดผมอยู
อ๋อ่ไดผมอยู่
ไดผม
ผมไหนไหนทำได้ไหนนี้
ไม่ มันยาว
ไหนรวบผมนี่รวบรวบรวบ
ไม่มันยาวจริงๆ
อ๋อ
เออ
ไหนขอกระชากผมหน่อยดิกระชากผมเอ้ย
โอ๊ย ไม่มันหนักไม่บางทีมันพานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เออพันอีกแล้วผมพันอีกแล้วเออ
เออเออ
พี่มอสเนี่ยจะมี concept ว่าแบบ
ต้องค่อยๆดึง
พี่มอสพี่มอสก็คือบางคนจะ baby face เนาะแบบหลายๆคนเขาเรียกว่า
ใช่
baby face พี่มอสจะเรียกว่า
เบบี้แฟะ
baby hair
เดี๋ยวเดี๋ยว
baby hair พี่มอส baby hair
Baby hair อืม
เออทุกคนรู้จักพี่มอส baby hair ไหมครับ
เอ้ยพี่แฮร์
Baby hair a little hair
A little hair
a little hair
เราทำไงให้เราแบบเห็นกันแบบหมดวะ
หลอมแหลมหลอมแหลม
เรา
พี่มอสทำ
หลอม
ทำไงวะ
ผมเสียสมาธิ
โอเค อ่ะจะบอกว่าพี่มอสอ่ะเป็น makeup
เฮ้ยไบเบิลเข้ามาฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ไบเบิล
Hello Bubble
เฮ้ย
ไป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 
I love you Bubble
นั่นคือไบเบิลก็คือแบบไปอเมริกา chill
นี
ขับ เอที
่
วี
เออ
ส่วนเรานั้น
พวกเราก็คือนั่งแท็กซี่
<laughs> ส่วนเรานั้น
ก็คือ ส่วนเรานั้นก็คือ busy
อบ อยู่ในเตาอบ
เออ
ถ่ายหนัง
ไบเบิลก็คือแบบเฮ้ยแต่ว่ามุมไบดีจริงแบบสวยมากสวย
อันนี้สวย
ใช่
มาก
ใช่
แล้วอาหารดีด้วย
เอาอาหารอินเดียที่นี่คือโคตรดี
สุดสุดจริงๆสุดจริงโรงแรมที่เรานอนอยู่เนี่ยเป็น
ดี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 
ดีมาก
พระราชวัง
เป็นพระราชวัง
ใช่
เป็นแบบ palace เก่าครับ
เก่า นี่ไง เนี่ย The Taj Mahal
The Touch Palette
ทัช
Palace
ใช่คือมันจะมี art piece เยอะมาก
The Touch Palette
อืม
ไหนๆพี่มอสมาแล้วอ่ะเราจะบอกว่า
นี่ไงก็คือ art piece หนึ่ง
มิช
ใช่โอ้โห
มิช
<laughs>
เราเป็นมิชมาที่นี่แบบมือคันไม้คันมือมาก
เออ
อยากหยิบจับ
หยิบจับของเขากลับบ้านคือพี่มอสจะ
ถูก <laughs> สักชิ้นสองชิ้นของฝาก
ขโมยทุกอย่าง เดี๋ยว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 โอเครู้แล้วเดี๋ยวพึ่งดิ จะบอกว่าพี่มอสมาแล้วเนี่ยเราต้องพูดเรื่องนี้ก่อนว่า
อะไรล่ะ
พี่มอสคือแบบ makeup makeup มือหนึ่งของเรา
artist อืม
makeup artist มือหนึ่งของเราแล้วทุกครั้งพี่มอสก็คือคนที่พวกเราอ่ะคือ happy กับ แป้ง Translucent
ใช่
สุดยอดแบรนด์ไทยอยู่ยี่ห้อหนึ่ง
อืมอืม
ใช่
อืม
นะครับแต่ตอนเนี้ย
เราหาเขาไม่เจอ
กันนะยังไง
เราทำยังไงนะ
ฮัลโหลฮัลโหล test อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อินไว้ไม่อินไว้ไม่เป็น
ทุกคนรอแป๊บทุกคนรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
อ่ะแต่ใกล้ๆหนูก็สวยนะเอาดี
อะไรวะพี่มอส
สวยดูตาสิตาคม
อืม
ตาโคมผมยาว
ไม่เดี๋ยวลงไปทานข้าวไงเออเดี๋ยวลงไปทานข้าว
เออเราต้องฟอร์ก่อนเว้ย เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวมาใหม่ได้ปะ เออ
เอ๊ะมันทำไมเข้าไม่ได้นะสามารถให้เขา
ไม่ได้เว้ย
ask มาได้ไหมครับให้เขาขออินไว้
เออใช่
เขาขอเขาเข้ามา
ใช่เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาแบบเราว่าทุกคนควรจะได้เจอเว้ย ก่อนไงก่อน เอางี้เดี๋ยวเรามาใหม่ ดีกว่า
ให้เขาลองทักให้เขาทักให้เขาทัก
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เสียดายเออ
โอ้คนตั้งเจ็ด
มาได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวให้เขากด แจ้งแล้วค่ะเจอเปล่า
ให้เขากดมา
เจอป่ะครับ
มานี่เดี๋ยวพี่ลองทำให้
เอานะเดี๋ยวเราตอนนี้มีแต่
เฮ้ยไอเทคว่ะ
อุ้ยได้อยู่ใกล้ๆเลยนะ
คน
เฮ้ย
มันไม่มัน
อุ้ยโคตรหล่อดูดิ
หนีโอ้ย
เดี๋ยวลบ
เอ้
โอ้ยเอ้
นี่ไงอ่าโอเค
ไม่ไม่ใช
ยเอ้ย่เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยว
แล้วยังมาแล้วยัง
ทำไมพวกเราดูสิ้นหวังจังวะ
แป๊บหนึ่งนะ โอ้แต่คน request มาเยอะมากเลยครับ
กับเทคโนโลยีอ่ะ
ภายใต้ภายใต้การ request สัก
ไม่มันต้องอยู่
เยอะ
หรือว่าพี่กิฟหรือว่าหรือว่าพี่กิฟ
ต้นๆป่ะ
โอ้สุดยอดเลย
ลองลองเอาไอจีพี่กิฟเข้าของค่าย
อ๋อนี่ไง accept นะโอเค
เออมาเลยมาเลยมาเลย
accept นะ ไปแล้วนะมาหรือยังเอ่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยฟิลเตอร์หายไปไหนวะ
เอา
นี่นี่ไง
อันนี้มันสวยแบบอ๋อ
นี่ไง
เอออะไรวะ
โป๊ะ
เอาแล้ว accept แล้วไม่มาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โป๊ะ เรา
มาแล้วมาแล้ว
สวัส
สวัสดีครับพี่แท็บั
ดีคร บ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
ผม
วันนี้มี
ับโอ้โหกว่าจะ add ได้
จะบอกว่าอันนี้คือพี่แท็บนะครับ ซี อีโอของศรีจันทร์นั่นเองนะครับวันนี้เราแบบได้มาพูดคุยกันครั้งแรก
สวัสดีครับ ไม่เดี๋ยวเชื่อว่าหลาย ๆ คนนี้ก็รู้จัก
เคย
ใช่
สวัสดีครับ ผมรวิศแสง
หานุสา
เราเราเราอย่าเราอย่าเปลี่ยนนามสกุลพี่เขา
นี่นี่ นี่ต้องลอง นี่นี่ต้องลองให้พี่เขาพูดแบบ
อัน
original ดีกว่า
ไหนไหนพูดหน่อยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมรวิศ หาญอุตสาหะครับนี่เสียง original
กด ซี เอฟ ได้เลยนะคะหลัง
เอ อ
กดเก้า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 
อ่ะคือพี่แท็บก็คืองงไปเลยตอนนี้ว่ามืออะไรวะ
เริ่มงงแล้ว
ไม่คือจริงว่าเพิ่งศรีจันทร์เพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่แรกที่เป็นชาย
อ่า แล้ว
สองคน
สองคน
ใช่
อืม
คู่แรกของโลกของศรีจันทร์
ครับ
แบรนด์ระดับโลกของเรา
อืม
ใช่
ใช่ไหมครับเป็นใครวะเป็นใครครับพี่
ใช่ เขาเขาเขายังให้เดาอยู่เลย
เขาเขา
เปิดแล้ว
โอ้เมื่อกี้ที่โปนอนนะเขาเฉลย
เปิด แล้วเปิดแล้ว
อ๋อโอเค
เออแล้วเขาปั่นเขาปั่นแท็ก
โอ้
ผมหลับอยู่พี่
กันอยู่
ไม่อ่านไลน์กรุ๊ปเลย
เออ คือต้องบอกว่า
หนู หนูอ่านไลน์กรุ๊ปหน่อย
จริงๆจริงๆเวลาเราจะเป็นพรีเซนเตอร์อะไรกันเนี่ยเราคุยกันเยอะมากใช่ไหมครับแล้วคือศรีจันทร์เรา work กันมาก่อนใช่ป่ะตั้งแต่ตอนที่เราทำกับจีนแล้วก็แบบมันมันมันดีมากอะเป็นการทำงานที่
ใช่
happy มาก
นับเป็นปีที่สอง
ไม่เราไม่นับเราไม่นับเป็นปีเพราะเดี๋ยวคนจะรู้เยอะ <laughs> เราไม่เอาว่าเอาเป็นว่าที่ผ่านมาที่ทำงานด้วยกันแล้วคือพี่มอสเนี่ยให้พี่มอสพี่มอสไปไหนก็ศรีจันทร์ไปด้วยตลอด
โอเค อ่าใช่
ใช่
แหม
ใช่
ใช่ไหมครับ
ดี
พี่ทัศน์เป็นไงบ้างครับได้มาแบบทำงานกับพวกเรา Be On Cloud แบบเพี้ยน
<laughs>
ดีดีมากเลยครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะกระแสตอบรับแบบยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็โหแฟนๆนี่คือแบบเรียกร้องสุดๆเลยนะครับปีนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาทำงานร่วมกันสเกลใหญ่ขึ้นเราเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีงานอะไรที่แบบสนุกทั้งไทยทั้งจีนออนไลน์ออฟไลน์เลยเต็มไปหมดเลยที่เราจะได้ร่วมงานกันอีกเพียบเลยครับก็แบบขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ให้โอกาสศรีจันทร์ มาได้ เป็น partner กันร่วมงานกันนะครับดีใจมากจริงดีใจมากจริงแล้วโอ้โหกระแสดีมากทุกตอนนี้เราแบบปลื้มปลาบปลื้มมากครับทีมงานก็นั่งยิ้มไม่หุบเลยครับตอนนี้
พวกเราก็ปลาบปลื้มครับ เพราะว่า
พวกหนูก็ยิ้มไม่หุบเหมือนกันค่ะ
เพราะทางแบรนด์เหมาะกับพวกเรา
จริงเหมาะกับเหมาะกับหลายๆอย่างที่เราเป็นอยู่
แล้วก็ แล้วก็ต้องหินว่า
อ่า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 
อ่า ไม่ไม่ต้องต้องบอกว่าเขาอยู่กับเราทุกที่อ่
อ่า
มั่นใจนะ
า
อ่าพอก่อน
ใจนะว่าอะไร
เขาเพิ่งบีบมาเมื่อกี้
มั่นใจนะว่าอะไร
อ่ะอ่ะอะไรกรุ๊ปมาแล้วอะไรกรุ๊ปมาแล้ว
จะบอกว่าจะบอกว่าพี่แท็บเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ คือสองคนนี้เขาฟังพอดแคสต์พี่บ่อยที่บอกว่า
อ่าใช่ใช่ฟังบ่อย
ส่วนส่วนพี่อ่ะไม่ได้ฟัง
อืม
แล้วตอนนั้นอ่ะพี่ก็นัดกินข้าวกูก็ฟังซะหน่อยวะ
อ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาเป็นคนชิลคือเขาเป็นคนทำงานหนักคือการทำศรีจันทร์ได้ขนาดนี้ก็คือต้อง work hard แหละ แล้วเขาเป็นคนชิลเฮ้ย เขาจะชิลแบบเดียวกับกูป่าวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยไปนัดไปนัดกินข้าวกัน
ตามที่คาดหวังไว้
ตามที่คาดตอนแรกคือแบบพี่เขาแต่งตัวมาเรียบร้อยเราก็สะทุนมากนึกออกไหมไปแบบกูแม่งไม่ค่อยได้ไปเจอใครด้วยก็บอกว่าโทษนะครับพี่ผมเป็นคนไม่ค่อยมีมารยาท
ครับ ครับ
ไม่รู้ว่า
<laughs> เออว่ะเป็นการแนะนำตัวที่แบบ
ไม่รู้ว่าพี่จะโอเคไหม แต่เราถามคำถามแรกก่อนเลยว่า
ดิสเรียลดีดิสเรียล
เอ่อคำว่าชิลของพี่นั้นในการเอ่อกินข้าวครั้งนี้
ครับ
มีเครื่องดื่มหรือไม่
ครับ
อืม
แล้วพี่เขาก็วางเรียงมาปุ๊บกูก็เลยโอเค อ่ะสบายใจแล้วเรียกว่าคำว่าชิลเราแบบเดียวกัน
ครับ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เลยก็เลยว่าเฮ้ยคนเก่งอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เว้ยเป็นคนแบบเขาเป็นคนสนุก
อ่าอ่า
อืม
คนพูดเก่งมากแบบ
ใช่
อืมใช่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 
คุยกันออกรสออกชาติมาก
ใช่
เออพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละแบบน่าจะเข้าใจความบ้าๆบอของพวกเรานะ
อืม
พี่แทพี่แทบ
ชีวิตเรา
วันนั้นวันนั้นครึ่งแรกเข้าใจครับครึ่งหลังจำไม่ได้ครับเพราะว่า
ภาพตัด
เฮ้ยดีดีดี
ภาพตัดภาพตัด
เห็นปะ
ไวน์ผ่านขวดที่ห้าไปจำไม่ได้แล้วครับครึ่งหลัง
ค่ะ
จริงถ้าวันนั้นพี่ไม่ติดต้องออกกองเช้านะพี่จะทำให้พี่แท็บรู้ว่า Be On Cloud พวกเรามันแบบเด็กขนาดไหน
ขนาดไหน
หนูกลับเครื่องได้ด้วยเครื่องดื่มค่ะ
ได้ครับ ก็เลยบอกว่าเนี่ยวันนี้ก็คือประกาศพรีเซนเตอร์แล้วจริงๆก็ต้องยินดีมายอาโปด้วยเพราะว่าเป็นแบบ เป็นโปรเจกต์ที่ดีมากจริง
ขอบคุณครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมมาก
ศรีจันทร์เป็น
ขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ครับ
ขอบคุณครับพี่เสียงพี่เหมือนผู้ประกาศข่าวเลย ฟังแล้วรู้ฟังรู้สึกว่าเราแบบ เสียงแย่ไปเลยอ่ะ
จากหนูนั่งกลางๆอยู่หนูต้องหุบอ่ะ
อ่ะพี่มอสไหนพูดในฐานะกับ artist มือต้นๆของไทยหน่อย
อ๋อไม่ใช่หน้าหนูนะหน้าน้องหน้าน้อง
เออเออ
อาจริงแป้งอ่ะ มันจะเป็น undertone คือผิวคนเอเชีย
อืม
อ่าแล้วที่ละเนี่ยเนี่ยนี่ก็ผิวเข้มนี่ผิวขาวแต่พอเราลงปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงกลางตรงกลางของระหว่างแต่ถ้ารู้สึกว่าอันเนี้ยผิวจะไม่ค่อยสม่ำเสมอแต่เราก็จะปรับ
อืม อืม
ขอโทษนะคะ
บอกแล้วให้ดูแลตัวเองหน่อย
ไม่มันต้องมีแบบข้อบกพร่องต้องเอามา
เออ
เออมัน
เออมัน
แก้
เออ
มันมัน
ถูกแล้ว
มันต้องมี
ดู
คือ
ข้อบกพร่องบ้าง
ดูดู
ธรรมชาติ
ยี่ที่
นี่
มันรัก
เออเออรักกันรักเออมา
มันรักน้องมัน
ใช่
รักน้องมันมันรักน้องมันมันรักน้องมัน
รักมารักดีดี เออดีแล้ว
ไม่แต่คือจริงๆอ่ะเขาก็จะแบบเนี่ยทำงานกับพวกเนี้ยก็จะคอยปรับมาตลอดก็คือปรับมาอ่ะวันนี้บางทีก็หน้าขาวมั่งว่าบางทีก็หน้าดำมั่งอะไรเงี้ยเราก็จะแต่ base เราเนี่ยก็จะใช้สีอ่าสีที่มันแบบเป็น translucent ของศรีจันทร์อยู่แล้วแต่บางอันถ้าเราจะไปปรับเนี่ยเราก็จะไปปรับที่
อืม
shading
อืม
หรืออะไรอย่างงี้อ่ะแต่ถ้าอย่างของพี่ไมค์เนี่ยเขาจะขาวเป็นเป็น base อยู่แล้วอันนี้คือง่ายมากอันนี้เราก็แค่แบบเหมือนแบบปรับให้ขาวขึ้นอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองอืม
จะบอกให้บอกว่าศรีจันทร์อ่ะจริงๆสูตรของศรีจันทร์อ่ะ มีมายาวนานมาก
โอ้
อ๋อใช่
พูดได้เลยว่า
นานมากนานมาก
สูตรมีมายาวนานมากกว่าแบบมันตกทอดมาถึงพี่แท็บอ่ะ
ไม่
อืม
แต่อย่างก่อนที่จะมาทำงานเนี่ยหนูใช้กันแดดเขานะ
อ่า
อืม
จริงกันแดดดีมากจริงบอกเลยอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้
ใช่
ขอบคุณครับ
ต่อสตอน่าจะต่อแต่จริงนี่ใช้มานานแล้วสมัยก่อนมันจะมีแบบช่วงกระเทย fever
ครับ
ที่แบบที่ช่างแต่งหน้าเขาแบบมึงสีจันดีมากสีจันดีมากร้อนหัวกูร้อน
อ่ะ
พี่มอสครับเราไม่พูดหยาบได้ไหมครับพี่
หัว โอ้โห ได้ข่าวว่านำร่องไปแล้ว
เออเกรงเกรงใจเกรงใจพี่แท็บด้วย
จริงจริงจริงก็คือแบบเนี่ยมันมันเป็นแบบเหมือนแบบตอนแรกก็อุปทานหมู่แหละแต่พอเราเริ่มเริ่มเริ่มไปซื้อเริ่มไปซื้อเฮ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยเออน่ะ
นี่มีคนบอกรองพื้นก็ดี
แล้วพอแล้วพอใช้แล้วอ่ะหน้ามันจะไม่มันมาก
ใช่
คือคือพวกหนูก็ต้องใช้อะไรที่ต่อจากสองสามชั่วโมงไปแล้วอะแล้วมันจะดี
อ่ะเข้าใจ
อ่าเพราะอย่างบางทีลงตอนแรกอะมันดีแต่มันต้องดูตอนแบบระหว่างระหว่างระหว่างที่ใช้ไป
อืมอ๋อใช่
ไม่ให้มันเยิ้มไม่ให้มันมัน
ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
เออมาให้มันเยิ้ม
บางบางทีมันอาจจะ drop ไป
ซึ่งซึ่งกันแดดนะยากมากนะที่จะเจออันที่ถูกใจ
ใช่
ใช่เพราะ
ซึ่งอันนี้เราได้แบบเทสกันแล้วว่า ใช่
บางตัว
ในส่วนใหญ่จะมัน
บางตัวเนี่ยมันจะผลักมันจะผลักความมันออกมาเลยแล้วมันเลยทำให้อีแป้งเนี่ยมันเหมือนแบบมันยิ่งมันเป็น
อืม
oil
อืม
หน้าฉ่ำกับหน้า oil ไม่เหมือนกันนะเออ
ใช่เออโหสุดว่าตอนนี้พี่แท็บก็คือไม่ไม่ได้พูดอะไรแล้วฟังพวกเราฟังพวกเราเล่าเรื่องของเขาให้ฟัง
ไม่ได้พูดอะไรแล้ว อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ก็คือพวกมึงมั่นมาจากไหนก่อนคือเขาจัดพอดแคสต์ทุกวันพวกมึงมาแย่งเขาพูดทำไมใช่ไหม
ก็คือเขารู้แล้ว สรุปแล้วคิดถูกค่ะ
เขาพูดอะไรอยู่ อ่ะต้อง
ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้ววะกู
ต้องบอกว่าเป็น brand ambassador ทั้งในไทยและในจีน
ครับผม
ของศรีจันทร์
อืม
ก็อย่างที่พี่มอสบอกว่าเหมาะกับคนเอเชีย
ใช่
อ่า
ใช่ undertone อะ undertone เขาจะแบบเหมือนแบบถ้าใครผิวเข้มมันก็จะไม่ได้วอกแต่ถ้าใครผิวขาวเนี่ยมันก็จะแบบพอดี
อืม พี่แท็บพี่แท็บมีอะไรจะพูดอีกไหมครับ
อะไรล่ะ
ก็ก็
กดซื้อ
นั่นแหละครับขอบคุณมากจริงๆที่ที่ให้โอกาสศรีจันทร์ร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็เอ่อทราบว่าตอนนี้เดินทางอยู่ต่างประเทศครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยไปเอ่อเรื่องงานขอให้สำเร็จด้วยดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาน่าจะได้คุยกันอีกเพียบเลยครับมีอะไรสนุกๆผมว่าได้ทำกันดีใจดีใจมากจริงๆตื่นเต้นมากทีมงานก็ตื่นเต้นไม่ใช่แค่ผมตื่นเต้นคนเดียวนะฮะแล้วก็แฟนๆเสียงตอบรับดีมากครับเราก็แบบปลาบปลื้มสุดๆเลยครับ
ทุกคนช่วยไป
ก็ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วแล้วเจอกันที่กรุงเทพครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่แฮ
ได้ครับเดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ไปเยี่ยม
ป
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกคนนะครับ
จากเรา
พอดแคสต์เดือนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เขาตัดหมดเลย
เออเขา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 รำคาญเราบ้างแหละ
เราพูดเยอะ
ไม่แต่หน้าเขายังอาวรอยู่นะ
เออไม่ว่าเขากดเขากดออกไม่เป็นด้วย
ดูสิ เอาเหรอพี่หน้าเขายังอาวรอยู่เลย
เออเห็นป่ะ
ไปแล้ว
สงสารเขาเหมือนกันนะเราเหมือนพาเขามาแกล้ง
ไปแซวพี่
เออ
หน้าเขายังอาวรอยู่เลยจริง
น่าจะไม่ได้แทงสุพรรณ
เขาบอกว่าผมทำพอดแคสต์มาผมนี่พูดแบบมีสาระตลอดเวลา
จริง
มาเจอพวกเราก็คือแบบว่าผมผม
มาเจอพวกนี้พัง พัง
ผมไปไม่ถูกเลย
พัง
กับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ที่แบบอีหยังวะ แต่มันก็เป็นเรานี่นะมันก็โอเคแต่ว่าเราใช้ถ้าบอกไปเลยว่าทุกอันเราใช้จริงก่อนเสมอ
เราเราต้องเทส
จริง
ใช่
ไม่คือจริงแป้งทาแป้งโปร่งแสงเนี่ยของศรีจันทร์เนี่ยผมเรียกง่ายๆอย่างเงี้ยผมเคยใช้มานานแล้วคือเวลาเราซับหน้า
อืม
อืม
เวเวลาเราซับหน้าหรือก็ตามมันเรานึกออกไหม
ไม่อันนี้เออเออพี่กิ๊ฟมาเตือนบอกว่าคือจริงๆเดี๋ยวเราต้องลงไปงานแล้วครับแล้ว
ครับ
ใช่
ตอนนี้
ต้องลงไปแล้วเหรอ
ค่ะ
เรายังไม่ได้แต่งตัวเลย
ใช่ค่ะ
ต้องบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้ที่มุมไบอ่ะ
เออว่ะ
คือ เรารู้สึกดีมากนะแบบการที่ได้มาอินเดียคือมันเป็นมันเป็นประเทศที่เราฝันด้วยแหละเรารู้ว่าเรามีแฟนๆอยู่ที่นี่
อ่าฮะ อ่าอ่า
แต่หาโอกาสมายากแล้วก็คือแบบรอบนี้คือวีซ่าที่ที่บอกว่าลุ้นอ่ะลุ้นจริงๆเพราะว่า
อืม
อืม
พวกเราอ่ะยุ่งมากมันไม่มีเวลาไปยื่นแล้วคือเราไม่สามารถมาวีซ่าท่องเที่ยวได้
ใช่
เพราะเรามาทำงานจริงๆเราต้องมาวีซ่าแบบ
อืม
อืม
business ซึ่งมันใช้เวลา
อืม อืมมันกระชั้นชิดนิดนึง
ก็เลยบอกเลยว่า ใช้ทุกพลังแหละทั้งเจ้ากรมพิธีการนะพลังสวดมนต์ต่างๆหวังว่าจะทันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยคือ
อืม
พลังแก้บน
จัดการไปหมดแล้วเอาจริง
พลังแก้บน
จริงต้องขอบคุณต้องขอบคุณมากๆทุกอย่างที่ทำให้เกิดวันนี้แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะลงไปงานเดี๋ยวจะให้ติดตามกันอีก
อืมแล้วก็อยากให้ทุกคนไปปั่นแท็กกันนะฮะ
ผัดแท็กสีจันทร์กันนะครับตอน่นี้
ใช
โอเค
สีสีสีใจของพวกเราครับ
เออสีจันทร์ได้ดีใจ
มายโป
ไปค่ะ
ครับ
อุ้ยคน
อ่าเดี๋ยวต้องไปละ
เอาละพี่กิ๊ฟมาอีกแล้วอ่ะ
ไปค่ะ
ต้องไปละ
อุ้ยคนดูแปดแสนกว่าเลยอ่ะ
อันนี้นะครับ เออโอเคก็สวัสดีครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะเผื่อมีเวลาเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์อีก รายการปอนมอส ไมโปขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอจบไปด้วยเออวิวของ
ปอนมอทอกเกอร์ทองเครื่องดื่มของเขา
วิวของเอ่อ โรงแรมของเราที่เราจะลงไปงานนะครับ อันนี้เป็นพระราชวังเก่าอยากให้ดูว้าวสวยเหลือเกิน
โอ้ยเขาว่าเพียงไว้เยอะมาก
ดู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 เขาจัด
ตอนตอนอยู่ถึงเส้นสวยนี้รอดูใน
เฮ้ย
สตอรี่
ไหนเขาบอกว่าแต่งตัวสบายๆไง เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
อ่ะแล้วกูเหรอ
อ้าวมึง เอาแล้วไงสูตรมาแล้วไงหนึ่งสูตรเข้าอ๋อไม่ใช่พนักงานพนักงาน
เดี๋ยวนะ
อืมโอ้ยดูดิ
เขาพนักงานเขา
สุดยอดจริงๆเออเออไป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 เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
อ๋อ ตัวตึงบิออนคาวมาแล้วค่ะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ตัว
โอเคครับทุกคนสวัสดีคร
ตัวัตึงบิออนคาว
บ